แมสออกทำไม
ไม่บอกกันไม่บอก
แม่มัน
โอเคทำโอเค
ถ่ายวิดีโอแล้ว
ถ่ายวิดีโออ่ะค่ะสวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะ อันนี้ยายหลานสายกินอยู่ที่แฟรี่นะคะ วันนี้พาเด็กๆมาทานอะไร เดี๋ยวตามเข้าไปดูเลยค่ะ
อืม
โอเคค่ะ บ๊ายบายกล้องก่อน
ถ่ายลง YouTube ใช่ไหม เอามาให้
อ่ะอ่ะเด็กๆเด็กๆอ่ะอ่ะเรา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 มาไหนดูจะกินอะไร
ขอรสมะนาวค่ะ ขอรสขอรสมะนาว
โอเคโอเค
รสมะนาวแล้วก็มีอันนี้
อืมอืมอืมเขาให้อยู่แล้วอันนั้นอ่ะ
ขอรสมะนาวมันกับโบเนียโบนัสแล้วกันเพราะผมชอบมะนาว
เออเออเออโอเคโอเค
ชอบหนูเอาอันนี้
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวมา
หนูก็ชอบมะนาวพี่
ช็อกโกแลตเหรอมันอ่ะกินดำดำไหนมะนาวตรงไหนมีมะนาว
นี่รสมะนาวค่ะ
เอาแบบนี้ถ้วยใหญ่ๆแล้วมาด้วยกันโอเคสองถ้วย
หนูอยากได้เฮ้ยมีมะม่วงด้วยหนูก็อยากได้หนูก็อยาก
สองถ้วย ก็ก็ก็หาแบบมะนาวสิคะก็หาให้มันรสชาติของมะนาว
อยากได้อันนี้เหมือนกัน
โอ้ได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 ้เอา
เอานี้เอาอันนี้เอาอันนี้สอง
เดี๋ยว
เยี่ยงมา
เดี๋ยว
ไปเยี่ยงมาเร็วๆใกล้ๆไปเยี่ยงเลย
ของไม่ไม่ครบแต่เด็กๆกินกันแล้ว
ฉันหน้ามันเลย
ค่ะ ค่ะของมายังไม่ครบเด็กๆเออ
หนูของใหม่
รสชาติเป็นยังไงคะเด็กๆคะ
ของใหม่ยังไม่ครบหนูก็ยัง
อร่อยไหมคะน้องโบนัสอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยค่ะเก้าอ่ะ
ของแป้งยังไม่ได้เหรอ
เก้าว่าไงชิมยัง
หน้าเละแล้วครับ
อ่าซัดหน้าไปก่อนแล้วใช่ไหม
แล้วหน้าก่อนแล้ว
ซัดหน้าก่อนแล้วใช่ไหมของหนูยังบูชาอยู่ยังไม่อยากจะกินอยู่เนี่ยฮะย่างยายเยี่ยงดูยายเยี่ยงจัดการนะคะป้างดูยายเยี่ยงจัดการนะคะ
น่าจะอย่างเงี้ย
อืมยายเยี่ยงจัดการนะคะกินแล้วหวานค่ะ
โกลเด้นซันเดย์ค่ะ
โอ
เออทำไมหนูไม่ได้ไอเนี่ยรายการที่สามครบนะคะทำไมหนูไม่ได้กรอบๆแบบนั้นอ่ะ
้ยของ กรอบๆหนูมันไม่มีกรอบ
เอาของหนูไม่มีไม่ใช่หรอลูก
ของ
โอเค
ของแม่อะไรนะ
ของโบนัสเปียกไม่ใช่เหรอ
ของยายยายอะไรเนี่ย
กินไง
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้า
อ๋อโอริโอ
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้านี่แป้งมาเดี๋ยวมาอยู่ตรงนี้กับยายเร็วๆตั้งดูโอริโอพี่แยมก่อนเร็วๆเอาโอริโอมา
เนี่ยน้ำ
ทำทรงกัดก่อนทำทรงกัดเฉยๆเข้าไป
ไอ้ซัมซุงกัด
กัดไปแล้วแหละ
เออกัดแล้วแหละเอาทำสิกัดเลย
กัดแล้ว
กินหมดก่อนแล้ว
ว้า
เอานั่นพี่โบนัสน้องโบนัสนั่นน้องโบนัสหันไปโบนัสหันไป วันนั้นก็กัดวันนั้นก็กัดแท่งนี้ดิให้พี่ดูลูก เออเจละคน
แต่ละคน
ยั่วๆเอา
เยอะ
เอายาย อร่อยมากค่ะ
ๆมันยังไม่ถึงแปดนาทีเลยนะเนี่ย
เปรี้ยวค่ะเปรี้ยวหวานๆค่ะคุณอ่ะยายเยี่ยนก็จัดไปค่ะ ความอร่อยไม่ปราณีใครค่ะ อืมวันนี้หลานๆฟินมากค่ะ ฟินเพราะความหวานของไอติมค่ะ
อืม
หวาน
เปรี้ยว
หวานเพราะอะไรหวานเพราะนี้
หวานเปรี้ยวค่ะ
จืดเลยอ้อย
นั่นแหละ
มันมีวิปครีมค่ะ วิปครีมเขาก็ตักใส่กับไอติมสิคะ
ไม่ชอบวิปครีมเลย
อืมให้ตักใส่วิปครีมด้วยค่ะ
ไม่ชอบวิปครีม
อืมยั่วๆค่ะ วิปครีมยั่วๆค่ะ อืม ลุยของกันแล้วนะคะ
เอาวิปครีมไปดิ
ชิมของกันแล้วนะคะลุยของกันแล้วนะคะ
เอาวิปครีมไปหมดเลย
นั่นน่ะลุยของกันแล้วนะคะ
เอาวิปครีมไปให้หมด
เนี่ยค่ะเนี่ย
ของฉันเอาไปด้วย
นี่เด็กๆอ่ะ
ของฉันไปด้วย
อ่านเด็กหน่อยสิบคนวัน มีเป็นโรงเรียนเลยค่ะ
คนหน้าเกือบหัก นี่ กุ้งกิน
อืม เออ กินแล้วทำไง กินให้พี่ด้วย กินให้พี่ก็ด้วยนะ ได้มันก็โบดกระคักเลย
คนหน้าเกือบหักจริงนะ
อืม
โอ้ย
เป็นไงคะ
ก็ได้รสชาตินะโบนัส
swensens เราอันนี้เป่าควันออกเลยแล้วเย็นจั๊วเลยใช่ไหมลูก
เดี๋ยวควันเย็นก็จะออก
ควันเย็นก็จะออกจากปากใช่ไหม
นี่โบนัส
อันนี้เด็กๆยายฟินเลยค่ะ
ไม่ออกนะ
ค่ะ พอได้ยังคะ พอยัง
ยัง
ยังค่ะ
ไม่หมดก่อน
อ่า เป็นไงคะเด็กๆอ่ะอืม อืม ยายไปด้วย
แต่อันนั้นเลย ดีมาก
อืม อืมรสชาติ
อืม
ไม่ได้กินอันนี้มาหลายปีแล้ว
กิน
หลายปีแล้วใช่ไหม
ดูปากการกินของน้องแต่ละคน
ก็เร็วไป
สมองเลยเด็กชายเก้า อืม
กินเร็วเลย เข้าไป
โบนัสสนุกเลยโบนัส
เย็นฟันเลยค่ะ อืม อืม
ตามพวกมา
อืม อืม รู้จักกันตอนนี้ไม่รู้จักกันค่ะไม่รู้จักกันค่ะไม่รู้จักกันค่ะ
อ้าว
ไม่รู้จักกัน ตอนนี้ไม่รู้จักกันค่ะวันนี้ อืม น้องมาดูดิอืม ดูกล้องดูกล้องลูก
ไป ไปแล้วแม่บุ
อืม โบกมือเร็วๆเออน้องโบนะโบกมือ
เสร็จยัง
บ๊ายบายยายหลานสายกินก็จบแค่นี้ฝากติดตามอะไรลูก
ไปแล้ว
ฝากอะไร
ฝากกดอะไร
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
เออเอาเร็วๆหันไปพูดดีๆยิ้มด้วย
กดกระดิ่ง
เอาน้องแป้งพูด
อ่า
กุ้งกิ้งด้วยนะ
แล้วลูก
ฝากอะไรฝากอะไรบอกพี่
ฝาก subscribe ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ฝาก
subscribe ด้วยนะคะ
โอเคบ๊ายบาย
ค่ะยายหลานสายกินก็จบแล้วค่ะ จะทานกันแล้วค่ะ
วิธีวิธีจะว่ายน้ำไม่งั้นก็เอาเชือกมารัดสองฝั่งแล้วก็แล้วก็ให้น้ำมันพับไปเราก็เอาตัวไปคนน้ำที่มันพัด เชือกไว้
เบื้องหลังการถ่ายทำ
เบื้องหลังเบื้องหลัง
เบื้องหลัง
เบื้องหลังการถ่ายทำแยมแยม
มุนแอนยับ
ก็โดนถ่ายอยู่นี่ไง
แต่ละคนแต่ละคนสภาพปาก
แต่ละคน
เนี่ยหนูไม่ได้สนใจอะไรเลย
มอมแมม มาสภาพสวยๆกลับบ้านปากมอมแมม
แม่หนูไม่สนใจ
แม่หนู
ไม่ใช่
ใช่ไหมหนูคิดแล้วใช่ไหม เอาทดลองไหมเอาไหม
อย่า
ไม่ใช่อันนี้แม่
หนูขอ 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 หนูขอ
กินด้วยกันคนละครึ่ง
<laughs>
สุดยอด
สุดยอด <laughs> สุดยอด
พี่รีบกินเถอะขอหล่น
ช้อนหล่น
<laughs>
เปลี่ยนไหม
ทิชชู่เนี่ยไม่ว่าช้อนแยมก็ได้ ให้ชู่ก็ได้เออ
งั้นโอริโอพี่หายไปไหน
โนวี
โอ้ยน้องเอ๋ย
เล็กหน่อยแล้วกัน
อืมทำสวยๆ
อุ้ยก้าวอ่ะ
ใส่กระโปรงก็ทำสวยๆหน่อยจ้าทำดี
มากินติมหรือมาป่วนร้านเขาเนี่ย
เล็กหน่อยแล้วกัน แอกหน่อยแล้ว รวย
รู้ไว้ด้วย
เป๊ะ เล็กหน่อยแล้วกัน
ส่งไปให้แม่ของเธอดูไหม
เลือกกันเอาดูไปข้างล่างก่อน
มาไว้เก้าทำดีๆดิ
เบื้องหลังการกินเสร็จแล้ว กินอิ่มแล้วก็เลย
เบื้องหลัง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 การถ่ายทำ
มั่วไปหมด
มาเร็วๆส่งให้แม่เสาส่งให้แม่เสาแป้ง
แป้งยังไม่หมด แป้งแป้งยังไม่
ไป
ยังกิน
อิ่ม
ไปยังกินอยู่เลย
แป้งยังไม่อิ่ม
กินหมดแล้ว สามคนเลยอ่ะ
แม่ก็ให้แขนสั้นๆจับกล้องเนาะ
เนื้อค่ะมันเปื่อยแบบ
มือสั้นๆเนาะมือสั้นๆพวกนี้เนี่ยเนาะ
เฮ้ยหนูไม่ได้
โอ้หัวก็ดี
ไปแล้วไปแล้ว
มานั่งตรงนี้นั่งตรงนี้
ไปแล้วไปแล้วหมดแล้ว
นั่งตรงนี้ มามาเอาขึ้นหัวพอดีล่ะ อืมมา นั่นน่ะ เอาอีกเอาอีกแป้ง สวยสวยเออเอาภาพใหม่ โหลดจากไหนเออเก็บไว้หน่อย
เก็บแล้วเก็บแล้ว
มามา
ไม่เอาอันนี้เอาอันนี้
อันนี้ก่อนแป๊บนึงหยุดก่อน
ไม่ เอาอันนี้แล้ว
หยุดก่อนฉันยังไม่สวยเลย
เลือกเอาแม่ก่อน
เมื่อเมื่อกี้ยังบ่นว่า เดี๋ยวจะรีบไปแล้วฟุล่ะ <laughs> เมื่อกี้ยังบ่นว่าให้รีบกินรีบไป
เอาไม่กดตรงไหนวะ
อันนี้ไม่เอาอันนี้มันทุเรศ
เอาโลดเอาโลด
เออเอาแล้วเอาแล้วเออ
เอาเลย เอาโลดภาพทุเรศก็เอาไว้
อันนี้ไม่เอาดูนะ ดูนี่
เอาไว้ตรงดูมั่งว่าตอนมันทุเรศมันเป็นยังไง เฮ้ยมาสั่นว่า ภาพเลยทุเรศก็เอาคนอื่นเขาสวยอ่ะ เลือดไหล ไม่ที่ถ่ายกับแม่เยี่ยงเธอ ไหนล่ะภาพไหนมาฉันจะใส่นี่
เก็บไว้โหลดไว้ก่อน
โหลดไว้ก่อนพวก
เออน่ะภาพสวยๆหลุดไว้ก่อนเลือดไหล มาหาเธอกับยายหน่อยสิเธอสวยน่ะเธอสวยคนเดียวทำไมนี่ มาน้องคนนั้นมาอยู่ข้างหลัง ทำไมไปทำหัวพ่อล่ออยู่นั่นล่ะมานั่งนี่แป้ง
เดี๋ยวหนูจะอยู่ตรงไหนอ่ะ
มามาข้างหลัง
มานั่งนี่
นี่ดูนี่
อะไร
ว่ามีการมีการนั่นกันเอออยู่ข้างบนหัวยายนั่นแหละ